สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ธรรมะคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกับช่องเป้าหมายพระนิพพานจิตตังขอเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับท่านสาธุชนมุตรบริษัททั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานได้กรรมฐา,านและสมาทานศิลนแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอโปรดเตรียมตัวเตรียมใจทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิหรือว่าตั้งใจสดับคํคำแนะนำในขณะที่ฟังคำแนะนำอยู่ท่านรู้เสียงตลอดทุกถ้อยคำจำได้ทั้งหมดอย่างนี้ชี่ว่าจิตทรงสมาธิคำว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจคือตั้งใจจำ หากว่าพิจารณาไปด้วยนั่นเป็นวิปัสนายานการมรลุมรผลในาศาสนาขขงองค์สมเด็จพระวิชิตมารต้องแทรมณ์ทั้งสองอย่างร่วมกันทั้งสมาธิและวิปัสนาคำว่าสมาธิแปลว่าสมถกรรมฐานและวิปัสนาแปลว่าการใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาขันห้า สำหรับในวันนี้ก็จะได้เเล่าเรื่องปฏิเวทาเขาเหรืดาท่านผู้เท่าต่อเมื่อที่แล้วมารู้สึกว่าจะม่ยับยังอยู่ในตอนที่เรียกว่าทุกข์ในจุดที่เรียกว่าหาหารบริโภคเออท่านกล่าวว่าการจะบริโภคข้าวไปคำหนึ่งเราต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้หมอ้อต้องใช้เตาต้องใช้น้ำต้องใช้ฟืนต้องใช้ไฟแล้วก็กิงทั้งหลายเหล่านี้เราได้มดันโดยการของความสุขหรือความทุกข์ทุกอย่างจะต้องได้มันด้วยการเรียบแรงเรียบแรงที่เพิ่ต้องใช้ตอนนี้ในเมื่อเรากินทุกเข้าไปร่างกายของเราทั้งหมด มันมีเชื่อสายของความทุกข์เป็นตัวก่อขึ้นในเมื่อเรื่องกายร่างกายมันสร้างมาด้วยความทุกข์ระทาอาการของร่างกายมันจะมีความสุขหรือว่ามันจะมีความทุกข์นี่เป็นเรื่องที่ต้องคิดเป็นอนว่าเมื่อท่านพูดเรื่องความทุกข์ในเรื่องการบริโภคอาหารจบต่อมาท่านก็ทูง,งตัดต่อไป ว่าสัมภเกสีข้าวสารที่เราจะนำมาเป็นเข้าสุกนี้มันมีทุกข์เพราะอาศัยเราต้องนำเข้าสารมานําน้ำมานําเตามานำฟืนคือเชี่ยวไฟาหาไฟาให้เกิดาการทำอย่างน,นี้ต้องใช้แรงงานในการทำอย่างน,นี้มันก็ไม่มีที่สุดของชีวิต ถ้าเรายังเวียนไหวตายเกิดอยู่แบบนี้เราก็ต้องทำกิจอย่างนี้ย่ทุกวันวันละหลายหลายครั้งทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราจะกินข้าวเช้าเวลาเดียวมันก็ไม่อิ่มไปตลอดวันวันหนึ่งแล้วก็บใบโคทุกวันนั่นชื่อว่าเรากินทุกอาหารทุกชิ้นที่เรากินเข้าไปได้มาได้แรงงาน การทำงานแสวงหาเงินหาทองหาทรัพย์หาส,หาสินมาเพื่อเป็นอาหารให้มีอาหารปรากฏมันเป็นอาการของความทุกข์ในคนที่กินอาหารอยู่อย่างนี้ตลอดการเขาจะหาสุขคือจุดจบไม่ต้องทำกิจอย่างนี้เมื่อไรไม่ต้องว่าหาไม่ได้ถ้าตายแล้วเกิดใหม่มันก็กินอย่างนี้ เมื่อเราจะกินมันก็กินทุกจะหามมาก,กินมันก็มีความทุกขเธอจะเห็นทุกในปัจจุบันที่เรียกว่านิพพัตตทุกเสก่อนนิพพัตตทุกคือทุกเนืองนิดที่มีอยู่ทุกวันมันมีอะไรบ้างมเมื่อบริโภคอาหารเข้าไปแล้วกิอื่นที่ติดตามมาเนื่องจากอาหารนั่นคืออะไรน้ำที่บริโภคเข้าไปมาก ร่างกายใช้เหลือความต้องการก็เกิืทิ้งมามาเป็นปัสสาวะขณะแนะอาหารก็เช่นเดียวกันที่ร่างกายไม่ต้องการแล้วเป็นเป็นกากที่เราเรียกกัว่าอุจาระเมื่อร่างกายต้อน่ายน้ําที่ไม่ต้องการแลบายอาหารที่ไม่ต้องการที่เราเรียกกันว่าปวดอุจจาระปัสสาวะมันเป็นความสุขหรือความทุกข์ ก็ไ้เรียนถามท่านท่านมานตามสามบันทึกท่านกล่าวว่าได้กรอดทูลตอบท่านบอกว่ามันเป็นความทุกข์พพเดี่ยวค่ <c oughs> แะแั่นเป็นความทุกข์ที่เหลือที่จะทนไม่จะทนได้ยากจะทนไม่ไหวท่านก็ต้องตัดว่าถ้าอย่างนั้นจงจำไว้ว่าอาหารนี่ไม่ใช่ปัจจัยของความสุขอาหารเป็นปัจจัยที่ให้เกิดทุกข์ จะหาสุขจะอาหารจริงๆนั้นมันไม่มีต่อไปองค์สมเด็จพระจินาสีที่ในสมจักว่าเธอจงคิดไว้เสม,มอว่าชีวิตคือเลือดเนื้อและร่างกายถ้ายังมีอยู่เพียงใดคำว่าหมดทุกข์ไม่มีเราจะต้องประสบกับความทุกข์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าเราจะสิ้นทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยเห็นว่าสภาพคือร่างกายที่เราเกิดมานี่มันเป็นทุกข์เนระดสมบัติที่เรายึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรานั่นมันได้มาด้วยความทุกข์เพื่ออาศัยความเหน็ดเหนื่อยเป็นของสาคัญถ้าเราไม่มีความเหน็ดเหนื่อยแล้วมันก็ไม่ได้มา มันได้มันแล้วหามาได้แล้วแทนนี้จะใช้สอยให้มันเป็นการคอดีมันจะทรงตัวอยู่กับเรามันก็เปล่ามันก็สิ้นไปเสื่อมไปแล้วทําไมจริงจะมานั่งสนใจด้วยอาหารเกียรสนใจด้วยร่างกายแต่ที่กล่าวอย่างนี้ไม่ทำลายร่างกายไม่ใช่ใอดอาหารเมื่อมันเกิดมาแล้วร่างกายที่มันเกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงมันมันเป็นของธรรมดา แต่ถ้าหากว่าถ้าเราจะพึงปรารถนาในมันนั้นไม่ไม่สมควรย่มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าหน้าที่คือการบริหารร่างกายเราจะพึงทําเมื่อร่างกายต้องอะไรต้องการอะไรบ้างแต่ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไปตั้งใจบริหารมันเข้าไว้เพื่อว่าเป็นการเป็นการระงับความทุกข์ส่วนหนึ่งแต่ถ้าว่ามันไม่ได้หายทุก มันเป็นการบรรเทาความทุกข์ในจวงคิดว่าความสุขจริงๆก็คืออธิมโมกขธรรมได้กระทําเป็นเครื่องพ้นจากการเกิดแก่เก็บตายคือพระนิพพานคนที่จะถึงปณนิพพานได้ก็ต้องอาศัยไม่ติดอยู่อาการที่เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์คือร่างกายไม่ติดอยู่ในรสอาหารนี่เป็นันดับแรก ถ้าต่อไปเธอยังถอยหลังเข้าไปส่วนใหญ่ของบุคคลที่พึงคิดเขาจะไม่คิดถึงความเป็นจริงของร่างกายและไม่คิดถึงความเป็นจริงของความเป็นทุกข์ที่แท้จริงในศัพท์ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าจับปลายรูดนั่นก็คือมองไม่เห็นทุกข์ เข้าใจว่าเหตุที่ไม่เกิดทุกข์มันเป็นปัจจัยของความสุขเธอเลี้ยงร่างกายให้อ่นทีพยายามทนุถนอมร่างกายนี้ไม่ทุดโทมร่างกายต้องการอะไรหาให้ทุกอย่างแต่ว่าเธอเคยเห็นไหมว่าคนที่บำรุงบำเรอรร่างกายอยู่เป็นปกตินี่เขามีความสุข เป็นอันว่าเธอจะหาไม่ได้ไม่มีปัจจัยส่วนใดที่จะเป็นเหตุความสุขให้เกิดขึ้นได้มันก็จะมีแต่ความทุกข์ส่วนเดียวสัมเกสีจงจำถ้อยคำนี้ไว้ให้ดีว่าร่างกายนี้มันเป็นความทุกข์อาหารที่เราได้มาก็ได้มาจากความทุกข์ เมื่อเราบริโภคอาหารเข้าไปแล้วแทนที่จะสิ้นทุกข์มันก็เกิดทุกข์จากการขับถ่ายของร่างกายร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรคมันมีอาการเสียดแทงอยู่เป็นปกติทุกอื่นใดที่จะทุกข์ยิ่งกว่าร่างกายนั้นไม่มีคือความปรารถนาของร่างกายนี้เป็นเหตุนำมาในในความทุกข์ทุกอย่าง เออจงวางภาระคือขันธาไาตุจนร่างกายเสียแล้วนอกจากนั้นขึ้นชีอว่าหารที่จะได้มาก็ลองมองหาความเป็นจริงว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองเข้าสารแต่สำคัญที่มันมาเป็นข้าสุกแล้วก็คนไปจนนอนมากที่ไม่เคยคิดถึงเรื่องเขาก็สารมองแต่ข้าสุกอย่างเดียว แต่ความจริงข้าวสารที่จะมาเป็นขา้าวสนี้มันจะเป็นขึ้นมาได้กเ็เพราะอาศัยความทุกข์ถ้าอารมณ์แห่งการทุกข์ไม่มีข้าวสารก็จะไม่ปรากฏทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเดิมทีข้าวสารมันเป็นข้าวเปลือกการที่นำข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารมันได้มาด้วยการทั้ความสุขหรือความทุกข์ เธอมีความรู้สึกยังไงต้องตอบให้ฟังทีพ mm hmm. ระเทระผู้บันติกได้กล่าวว่ามันเป็นความทุกข์พเจ้าค่ะเพราะว่าเข้าสารที่เข้าเข้าเข้าสุขและเข้าสารที่มาจากเข้าเปลือกเข้าเปลือกจะเป็นเข้าสารได้สมัยโบราณต้องใช้สีมือต้องซ้อมได้มือมันก็เป็นอาการของความทุกข์เพราะมันเหน็ดเหนื่อย แต่ถ้าสมัยปัจจุบันะนํนำข้าเปลือกมาเป็นเข้าวสารก็จะต้องไปจ้างโรงสีข้าวสีเมื่อเข้าสีให้เขาก็ต้องจ็บเงินจ็บทองกันนํำข้าวไปสู่โรงสีมันก็ต้องมีอาการเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ต้องเสียเงินเสียทองเงินทองที่ได้มาจากการไปจ้างเข้าสีข้าวเราก็ได้มาได้อยากเงื่อนงานเป็นอาการของความทุกข ท่านก็กล่าวว่าถูกแล้วเข้าเปลือกจะมาเป็นข้าวสารได้ตอาศัยแรงงานเป็นสําคัญคือแรงงานที่ทํำข้าเปลือกให้เป็นข้าวสารก็ดีหรือว่าแรงงานที่จะทำข้าวสารนะข้าวเปลือกเป็นข้าวสารจากโรงสีก็ดี mm hmm. เงินที่เราจะไปจ้างเขานี่มันเราได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยมันเป็อากายของความทุกข์ นี่เป็นอนุว่เข้าเปลือกจะมาเป็นข้อสารได้มันก็ทานผ่านความเป็นทุกมาแล้วหลังจากนั้นองสมเด็จพระบัณฑิแก้วทรงถอยหลังเข้าไปอีกว่าเธอจงคิดถอยหลังลงไปดูว่าข้าวเปลือกนี่มันมาจากอะไรข้าเปลือกที่จะเกิดขึ้นได้เพราะอาศัยอะไรเป็นปจัจจัย ข้าเปลือกที่จะมีขึ้นมาได้นี่มันจะต้องอาศัยเชื้ออย่างหนึ่งนั่นก็คือพื้นที่ดินพื้นที่นาที่เขปรับปรุงดีแล้วมีคันนามีเหมืองน้ำเรียบร้อยแตได้ว่าถ้าเรารรรเข้าเปลือกให้เกิดขึ้นมันต้องใช้อะไรบ้าง อันดับแรกเราต้องแสวงหาที่ดินที่จะมาเป็นสมบัติของเราถ้าที่ดินนั้นมันเป็นป่าเรายังไม่ว่ากันที่จะว่าที่ดินที่มันเปียนแล้วถ้าเราจะไปซื้อที่เข้ามาเป็นสมบัติของดาวของเราเราจะซื้อเอาที่นั้นมันได้โดยไม่เสียอะไรเลยหรือว่า จะได้ที่เรานั้นมาด้วยการของความเหนเ็ดเหนื่อยของความทุกข์การได้ที่ที่ก็ปรับปรุงดีแล้วเราต้องแลกสิ่งเงินแลวเงินที่เราหามันได้มันได้ด้วยการของความสุขและการของความทุกข์เงินแต่และบาทเงินแต้ลแต่ะแต่ลวแต่สตางค์สมัยนั้น เราจะได้มาต้องใช้อยากเหงื่อระแรงงานมันเนอาการของความสุขหรือความทุกข์ท่านพระเทระก็ตอบท่านว่าเป็นอาการของความทุกข์ไปแล้วค่ะเพราะศัยความเหน็ดเหนื่อยท่านถามว่าเธอพูดในความรู้สึกของใจจริงหรือว่าพูดตามเหตุผล ท่านพ่อพมมหา,มาเถระพู้เท่าก็กราบคุณว่าพูดในใจจริงที่ประกอบก็เด้ยผลและเห็นมันแล้วผ่านมันแล้วพระพุทธเจ้ากล่าว่านบอกนั่นนี่แล้วจงมองหาความทุกข์คำข้าวคำเดียวนี้มันยุ่งอย่างนี้เมื่อมือพื้นที่นานแล้วข้าวมันจะขึ้นมาได้หรือยังถ้าเราไม่ทำอย่างอื่น อ่านวูเท่าก็กราบคุณบอกว่ายังไม่ขึ้นพระพเจ้าค่ะท่านถามว่าต้องทํำยังไงก็ถามว่าต้องไถนาต้องไวนข้าวต้องปรับปรงุงต้องหาน้ํามาเลี้ยงหล่อข้าวหาอาหารคนลาลอาหาร็าเต้นข้าวคือปุ๋ยแล้วก็ถามว่าการไถนาใช้อะไรบ้างสมัยนั้นยังไม่มีรถไถ ท่านกราบเรียนบอกว่าต้องใช้ควายและใช้วัวลากลากไถต้องหาคันไถหาแอกหาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ท่านกลับถามว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเราได้ไม่ได้ได้เพความสุขหรือความทุกข์ถ้าเรายังไม่มีอู่กรอนเราจะหาวัวหาควายหาอุปกรณ์ทั้งหลายเรานี้เราได้มาอย่างไง เรากล่าวถึงว่าถ้ามีป่าก็เราไปตัดต้นไม้มาทํากันไถานก็ถามว่าการตัดต้นไม้มาเป็นทํากันไถมันเหน็ดเหนื่อยไหมมันเป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตอนนั้นท่านตอบท่านบันทิกบอกว่าเห็นว่ามันทุกข์จริงๆเมื่อความเหน็ดเหนื่อยการแยกตัดต้นไม้มาแต่ละต้นก็มาถาเป็นกันไถเล็กๆ เส้ยงต้นไม้มันต้นใหญ่ต้องใช้กำลังแรงงานมากการจะได้โวได้ควายมายก็ต้องซสีเขาเงินแต่รบบาทที่ได้มาจากหยัดเหลือเหนือแรงงานไม่ก็แสนหยัดสาหายเกือได้มาด้วยอาการความทุกข์จริงๆ พวกร่าต่างๆทั้งหมดที่ได้มาประกอบเข้าเป็นถ่ายแล้วก็ถ่ายเป็นได้ก็ได้มาจากอยากเงื่อแรงงานจากเงินจากทองบ้างจากการทําเองบ้างท่านถามว่าทรัพย์สินนั่นหลายที่หามันได้อย่างนี้มันเป็นความสุขหรือความทุกข,กขอรร์อาการที่จะหาม,มา,า,พาพระพุทธเจ้าตอบว่าเป็นอาการกของความทุกขยย์ไปเจ้าค่ะ ให้ถามต่อไปว่ามีวัวมีควายม,มีนาครบแล้วต้องข้าวขึ้นได้หรือยังให้กรากระทวทูลว่ายังพระเจ้าค่ะถ้าถามว่าทำยังไงต่อไปต้องไถแล้วก็หวานหวานแล้วก็ขาดแล้วก็คอยบํารุงท่านถามว่าอาการที่ไถนาจากแดดจากฝนต้องหวานต้องขาดแอาการของความสุขและความทุกข์ท่านตอบ องสมเด็จพระผู้มีพระภาจเ้าว่าเป็นอาการของความทุกข์ะจ้าการท่านถามว่าเห็นแล้วหรือยังแม้แต่เพียงคําข้าวคําเดียวนี่มันทุกข์ขนาดไหนหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตรก็ทรงตรัสว่าก่อนที่นามันจะเกิดขึ้นได้สมมติว่าถ้าเราไม่มีเงินเื้อเพื้นที่ดินมาทำนา เราจะได้มันมาด้วยอาการของความสุขหรือความทุกข์ก็กลกาตอบทีว่าด้ยายการของความทุกข์ตนหนึ่งถ้าพื้นที่ดินเหล่านั้นเป็นป่าเราก็จะต้องทากถางป่าการตัดต้นไม้เต่ลต้นจึงกว่ายอย่างไขาก็เหนื่อยซ้ายตัวกับขาด เมื่อตัดต้นไม้มาแล้วก็ต้องฟันเป็น่อดเป็นตอนลากต้นไม้ทั้งหลายเหล่านั้นออกไปพน้นพื้นที่และเผาทิ้งไปหลังจากนั้นแยกขดต่อแต่ละตอของต้นไม้ขึ้นเพื่อที่ดินนั้นที่พื้นนั้นเป็นที่นามันก็แสงจะเหน็ดเหนื่อยแปลกลายของความทุกข์แล้วว่าที่นาแต่ละไร่จะเตียนลงไปได้ก็ต้องใช้กําลังแรงงานมาก นังองค์สมเร็จพระพูทมีพระพาเจ้าจึงได้มีพระพุทธดีการตว่าสัมภเกสีจงจำไม่ว่าการบริโภคอาหารคำเดียวมันเป็นอาการของความทุกข์นี้โดยย่อตามบันทึก่านบอกว่าบันทึกแต่เพียงย่อยเท่านั้นไม่ได้บันทึกพิสดารแต่ว่าเราก็พอจะคิดกันได้ ว่าองค์สมเด็จพระิชิตามารส่งสอนท่านผู้เฒ่าให้มองเห็นความทุกข์จากอาหารคําเดียวที่เรากินเข้าไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่อาหารทิพย์ถ้าจะนึกขึ้นมามันก็ได้สงความปรารถนาแต่ได้ว่านี่แต่ได้อย่างเนี่ยพูดในข้าวคาเดียวมันก็ทุกข หน้าอาหารคือกับข้าวที่เข้ามาประกอบกับคำข้าวให้มันมีรสเพื่อดื่มจริงเข้าไปได้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะได้มาก็ได้มาจะากายทุกความทุกทั้งหมดดังนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตจิจึงตัดว่าสัมภเกศเฉย,ยจงจำไม่ว่าคนเราจะเกิดมาทรงตัวอยู่ได้อย่างนี้มันเต็มไปได้วยความทุกข์ตลอดเวลา การทำไร่ไทนาและการแสวงหาทรัพย์สินมาเพื่ออาหารการบริโภคในชีวิตนี้เราจะไม่มีโอกาสได้หยุดต้องทำตลอดชีวิตและการทำตลอดชีวิตอย่างนี้มันเป็นความสุขและความทุกข์ทันย้อนกลับมาอีกท่านโมเทาได้กล่าวทูลบอกว่าเป็นความทุกข์ะเจ้า่ก เมื่อเห็นเธอเข้าใจความทุกข์ในเรื่องอาหารอย่างเดียวยังไม่พอว่าอาหารที่จะบริโภคก็ไปมันเป็นทุกข์ไอเสื้อผ้าแต่ละชิ้นที่เราจะพึงใช้มันได้มาจากการของความสุข,ขแรือความทุกข์ฉันก็กระทูทุนมาว่าได้มาจากความทุกข์เป็เจ้าการ ฉะนั้นเธอมีความรู้สึกอย่างไงว่าคนที่เดินไปเดินมาที่เราเห็นอยนู่นี่เขามีความสุขหรือความทุกข์ท่านบอกว่าท่านกลาบทูลว่าเป็นความทุกข์พเจาค่ะท่านก็จะถามต่อไปว่าความทุกข์ไม่ใช่ว่าจะมีแต่การบริโภคอย่างเดียวหรือว่ามีแต่การแต่งตัวอย่างเดียว อาการทางกายทั้งหมดเป็นเหตุแห่งความทุกข์ทั้งสิ้นตอนนี้สมเด็จพระมหาโมนินทรงตัดว่าร่างกายนี่มันเป็นอนิจจังนะแล้วก็สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี่มันก็เป็นอนิจจังเหมือนกันเมื่อมันหาความเที่ยงไม่ได้ร่างกายเราต้องการให้มันสมบูรณ์ที่ร่างกายแข็งแรง แต่เมืน่อนเมื่อโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนมันก็ดีมันเสื่อมโทรมลงไปทุกวันก็ดีตาที่เคยมองใสสว่างก็กล้าหูก็หูก็หนักผมก็ขอผมก็จะงอกเป็นดอกเหลาและยิ่งไปกว่านั้นหนังก็เราที่เคยผ่องใสเต่งตงมันก็ย่อหย่อน กำลังร่างกายของเราก็หมดพ่อถอยลงไปทุกทีทุกทีจะทำงานทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอาการคล่องแคล่วมาอยู่ในก่อนนี้มันทำไม่ตลอดเป็นไปอย่างนั้นไม่ได้ความไวไม่มีมีแต่ความเชื่องช้าอึดอัดอย่างนี้เมื่อกิจการงานทุกอย่างที่เราเคยทําได้ในชั่วครู่เดียวก็เสร็จถ้าต้องใช้เวลานานขึ้นไปกว่านั้นเคลื่อตาก็ดูไม่ถนัด หูก็ฟังไม่ถนัดร่างกายก็ไม่ทรงตัวทําไม่ได้คล่องแคล่วอย่างนี้เป็นอาการของความสุขหรือความทุกข์ตามมันทึกของท่านบุทราแตงเขียนบอกว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการของความทุกข์ไปเจ้าค่ะท่าน,นก็ถามว่าเธอเห็นได้อย่างว่าการเกิดมันเป็นทุกข์ท่านตอบว่าเห็นแล้วไปเจ้าค่ะ เป็นนันว่าทุกตัวนี้เป็นทุกจุดหนึ่งที่เราจะต้องคิดนอกจากนั้นความทุกข์ของร่างกายในเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนมันมีอาการกระสับกระส่ายมันไม่มีความสุขมันมีมันไม่มีความสบ,บายอาการเสียดแทงของทางร่างกายที่เกิดขึ้นจากโรคมานเป็นอาการของความสุขและความทุกข์ ท่านมูเท่าได้บันทึกว่ากลัวมันเป็นความทุกข์ประ้าะท่านก็ถามต่อไปว่าทายอย่างนั้นเธอยังมีความปรารถนาอยู่ในร่างกายอยู่หรือไม่แล้วก็ยังมีความปรารถนาในการเกิดต่อไปหรือไม่ท่านากา็รกราบทูลว่าขึ้นเชื่อว่าความเกิดไม่มีความปรารถนาแล้ว แม่การละจากพุทธภูมิเวสัยตั้งใจมันเป็นสาวกภูมิก็ไม่ต้องการความเกิดท่ะนนี้กล่าวไว้ว่านับตั้งแต่วัดนี้เป็นต้นไปเธอจงใช้ปัญญาหาทุกข์ให้พบถ้าเธอยังเห็นโลกนี้จุดใดจุดหนึ่งแป็กอารของความสุขนั่นก็ชื่อว่าเธอเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าขนาดใดเธอพิจารณาในมุมโลกทั้งหมดคนทุกประเภททุกขนาดทุกชั้นทุกวันนะถ้าทุกเพศแล้วก็ทุกวัยไม่ว่าคนประเภทใดเห็นมีอาการเขามีความทุกข์แล้วก็จิตใจของเธอมีอาการไม่เหยื่อใหญ่ตาวการทั้งความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นสัตว์น้าจะทาลายให้มันสิ้ไปนั่นที่วเธอมีปัญญาสามารถจะเข้าเป็นพระเรียเจ้าได้ เรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันย้ายโอกาสเธอหนึ่งเดือนฉันจะไม่มาสอนเธออีกจึงกว่าจะพบเวลาหนึ่งเดือนถ้าในเวลาหนึ่งเดือนที่ฉันจากไปถ้าเธอยังมีความรู้สึกว่ามีส่วนใดส่วนหนึ่งในโลกยังมีความสุขฉันจะไม่มาสอนตลอดชีวิต ถ้าจิตของเธอตั้งอยู่ในเห็นเห็นสภาวะของความทุกข์เป็นเอกขตารมเมื่อไรฉันจะมาสอนต่อไปอารบ,บันดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายอาการของความทุกข์ว่ามาว่าไปมันจะเลยเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้อ็ราบันดาพโยคาวาจรทุกท่าน จะพยายามตั้งกายให้จรงดำรงจิตให้มันปฏิบัติไปตามอธิยาใสาของท่านจึงกว่าจะถึงเวลานสมควรสวัสดี